เอาละครับทุกคนมาถึงฝั่งของ Final Form Frieza Ultra อีกตัวหนึ่งของช่วง part สาม Anniversary เจ็ด ปีนะครับ ก็นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ DBL เรามี Ultra สองตัวนะครับ ก็เป็นการดีมากๆนะครับที่จะได้เปิดโอกาสให้ตัวร้ายได้มีบทบาทได้มีหน้ามีตา ได้รับแสงสีกับเขาบ้างนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นตัวร้ายทั้งหลายเนี่ยนี่คือสิ่งที่น่าจะห่างหายไปนานแล้วทุกคนกับการที่ได้ตัวละครใหญ่ๆ ในช่วงที่เป็นช่วงฉลองใหญ่ๆเงี้ยไม่ว่าจะเป็น Legend Fest หรือว่า Anniversary นะครับห่างหายไปนานแล้ว ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นทางเดียวแล้วแหละ ที่เราจะได้เห็นตัวละครตัวร้ายใหญ่ ๆ ที่จะมาก็คือการที่ต้องเอามาเป็นตู้คู่อย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็คือดีแล้วนะครับที่จุดนี้มาได้นะครับสำหรับ Final Form Frieza นะครับก็ไปดูความสามารถเต็มๆกันเลยนะครับตัวละครนี้เดี๋ยวเรื่องความสามารถโดยสรุปเนี่ยว่า สอง ตัวนี้เทียบกันตรงๆ ใครดูดีกว่ากัน เดี๋ยวดูที่ท้ายคลิปได้นะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับ Frieza เนี่ยเป็นตัวสีเขียวนะครับ tag เนี่ยที่เขาอยู่ก็ Frieza Force Transforming Warrior Lineage of Evil Powerful Opponent Frieza Saga นะครับก็ที่ติด Powerful Opponent เนี่ยก็ค่อนข้างจะดีแล้วแหละนะครับ เพราะว่านอกเหนือจากนั้นก็ค่อนข้างจะเป็น tag ที่เงียบพอสมควรเนาะก็จริงๆ Powerful Opponent ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้น แต่ Frieza Saga เนี่ยก็จะได้โกคูไปด้วยนะฮะโกคูกับกุลินเนี่ยคือถ้าได้สามตัวนั้นก็ทำทีมได้แหละ แต่ค่อนข้างจะแย่งสล็อตกันเรื่องของตัว Ultra นิดนึง เพราะ Ultra ส่วนใหญ่อยู่slot leader จะดีสุดนะครับ ก็ buff ทีมเนี่ยคือจำกัดแค่ Frieza Saga กับ Lineage of Evil ก็คือทีมบ้านเขานะครับ ค่อนข้างจะน่าเสียดายตรงที่มันไม่ติด Powerful Opponent นะครับ ตรงเรื่อง buff เนี่ย แต่ไอเดียของเขาคือคงจะไม่อยากให้มันกว้างเกินไป แต่จริงๆผมคิดว่าฝั่งตัวร้ายควรได้นะนะครับ เพราะว่านั่นแหละ ตัวร้ายต้องการความช่วยเหลือ เท่าที่ทำได้เลย เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะว่าคือตัวร้ายออกตัวแบบนานๆนานๆทีอ่ะแล้วก็ตัวจะดีทีก็โหหายากเหลือเกินนะครับ ก็เสียดายตรงนี้นิดนึง แต่ก็ถือว่าโดยรวมก็อาจจะพอไปทำอะไรให้มัน work ได้แหละนะครับ แล้วก็เออต้องพูดนิดนึง <laughs> เรื่อง Lineage of Evil เนี่ยนะครับคนหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าเออจุดนี้มันจะยังมันจะเล่นได้หรือเปล่าคำตอบคือผมคิดว่ามันผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ คือตัวหนึ่งที่โอเคขึ้นมาก็คือตัวที่เพิ่งได้เซนไคไปก็คือฟิเซอร์อ่าตัว Final Form ใช่ไหมที่ได้เซนไคไปตัว สอง ชีวิตตัวนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่นอกเหนือจากนั้นอ่ะก็คงจะเป็นโกคูฟิเซอร์จาก Universe Left อ่ะอันนั้นก็ติด Lineage of Evil เนาะเพราะมีฝั่งฟิเซอร์ด้วย แต่จะมีไอ้ Full Power Frieza ตัวไอ้ตัวสีเหลืองตัวนั้นตัว แอล เอฟ ที่ได้เรื่องของ Equipment เฉพาะตัวด้วยไม่รู้ว่าจะ work แค่ไหนนะทุกคนนะ แต่ Lineage of Evil จุดนี้คือค่อนข้างเหงานะครับ จะเห็นว่าผมไม่ได้พูดถึง Ultra Golden Frieza เนาะเพราะจุดนี้ก็ค่อนข้างยากพอสมควรแถมพี่แกสีม่วงด้วย เอามาจุดนี้น่าจะพังนะครับพอเจอโกคูเนาะแต่ Frieza Saga เนี่ยน่าจะพอทำอะไรให้มัน work ได้ ผมว่าไอเดียดีที่สุดสำหรับฟรีเซอร์ตัวนี้ก็คือเอาไปเล่น Powerful Opponent แล้วเป็นตัว Slot Leader แหละ จบนะครับ เล่นกับ Perfect Cell แล้วก็เล่นกับอ่า อาจจะเป็นฟรีเซอร์ฟ้าตัวนั้นก็ได้ หรือไม่ก็คือฝืนๆหน่อยก็เอาเขียวคู่แดง คือทีมเขียวเขียวแดงเนี่ยเล่นได้อยู่แล้ว ก็คือเบจิต้าเขียวฟรีเซอร์ตัวนี้ แล้วก็เซลล์ตัวนั้น นะครับ เขียวเขียวแดงเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ ต่อให้วงล้อสีไม่ครบก็ตามนะฮะ อ่ะ ไปดูกันการ์ดแดงมี Blast Armor การ์ดเหลืองมี เรื่องของอาการเติม Active Gauge ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย น่าสนใจนะครับ ตัวละครนี้จะมีเรื่องของ Active Gauge นะครับ เดี๋ยวผมไปอธิบายเต็มๆตอนที่เราพูดถึงตรงนั้นละกันเนาะ แต่คร่าวๆก็คือมันเหมือนอารมณ์เหมือนบิสโกฮังนะครับ การ์ดฟ้าเป็นการ์ดฟ้าแบบพุ่งเนาะ มี Blast Armor พอใช้ปุ๊บบวก damage การ์ดฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสติด Extreme Beast หรือเลือดไหลรุนแรงนะครับ ก็เป็นการเหมือนติด dot เลือดศัตรูค่อยๆลดนะครับ ตรงนี้โกคูไม่ติดแน่ๆ หกสิบ วิแรกเนาะใช่ไหมที่เราอ่านกันไปนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นทั้งหมดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย buff debuff ดีมากนะครับ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือตีแรงขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็ทำให้เลือดเด้งไอ้นี่น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็เป็นการ์ดฟ้าสายป่วนแหละ แรงคงแรงไม่มาก แต่ว่าเน้นป่วน เน้นติดเลือดไหล เน้น debuff เอานะครับ ส่วนการ์ดเขียวเป็นการ์ดเขียวแบบพุ่งนะครับ มี Blast Armor เนาะ แล้วก็ คือใช้เนี่ยพอกดปุ๊บมี heal เลือด เติมคีเพิ่ม unique gauge บวก damage ทันที แต่ถ้าโดนเนี่ยมีจั่วการ์ด แล้วก็มีเพิ่ม sup count ศัตรูสองวิ ก็จะอารมณ์เหมือนว่าเหมือนไอ้พวกการ์ดเขียวเหวี่ยงๆทั้งหลายนะทุกคนนะที่ทำให้ศัตรูแบบมาเพิ่ม sup count ให้ศัตรูสลับตัวไม่ได้ แล้วเราโดนต่ออีกหน่อยนึงประมาณนั้นนะครับ ก็ combo ต่อได้ทุกอย่างนะฮะ ส่วน ulti โอเค บวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีทะลุ endurance ตรงนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตัวเลขที่โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าโดนเนี่ยทำลายการ์ดศัตรูทั้งหมด แล้วก็ผนึกการ์ดเหลืองศัตรูสิบวิเลยเหรอ ผนึกการ์ดเหลืองสิบวิ อันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะทุกคน <laughs> ถือว่าป่วนมากๆเลยนะ คือคือเราก็จะต้องแบบต้องคิดไว้ในหัวเลยว่าโอเค หลังจากที่เรา ulti โดนศัตรูเนี่ยเขาจะใช้ Blast ไม่ได้สิบวิ ดังนั้นในช่วงนั้นเรามีโอกาสที่จะทำอะไร เวลาที่เขาใช้ Blast ไม่ได้ได้บ้าง คือถ้าการการ์ดแดงอ่ะผมว่าจะแข็งแกร่งกว่า แต่การการ์ดเหลืองเนี่ย ไม่ได้ ดีขนาดนั้นผมว่านะ อืมถ้าการการ์ดแดงเนี่ยพอนึกออกเล่นได้หลายอย่างอยู่นะครับ เช่น tackle หรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าการการ์ดเหลือง ตูก็มีแค่การ์ดแดงอย่างนั้นเหรอ ก็คือเอาง่ายๆ ถ้าเรายิงจากระยะไกลมั้งนะครับ เขาก็จะใช้เหลือง เขาจะใช้เหลืองชนเราไม่ได้ แต่ก็เขาก็ใช้แดง ถ้าเป็นมี Blast Armor เขาใช้แดงทะลุมาได้อยู่ดี ก็ อันนี้ไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้น แต่ก็ดูจะป่วนเหมือนกัน ถ้าเกิดสมมติเราแบบการ์ดเหลืองทั้งมือก็เจ๊งอยู่นะครับ แล้วก็ เพิ่ม sup count ศัตรูทั้งหมดสองวิด้วย อันนี้อยู่อยู่สิบห้าวิก็คือติดถาวรไปสิบห้าวิ ถือว่า แสบอยู่นะครับ ulti นี้เนาะ ก็จากที่ดูมาทั้งหมดนี่คือการ์ดทั้งหมดนี้ออกแนวป่วนๆมากกว่าเรื่อง damage นะครับ ส่วนเรื่อง Main Ability นะครับ จั่วการ์ด ulti อ่า heal เลือดเติมคี เติมคียี่สิบเองเหรอ น้อยยังฮะ Unique Gauge ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมดราก้อนบอลหนึ่งลูกแล้วหักดราก้อนบอลศัตรูก็คือเหมือนขโมยดราก้อนบอลศัตรูหนึ่งลูกอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ อ่าแล้วก็ Starter Ability โอเค ตัวเลขเนี่ยเท่าฝั่งโกคู คือ damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage guard สองร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวเลขสูงมากๆนะครับ ก็จะเป็นอันดับหนึ่งของเกมไปเลย สอง ตัวนี้นะครับ แล้วก็โอเค Ki Recovery Draw Speed อ่า Blast Art ลด ห้า Special Move การ์ดฟ้าลด สิบ Active Gauge บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเริ่มมาก็เริ่มที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตัวมี Endurance นะฮะ ก็มีอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ไปดู Unique Ability กันนะครับ ก็ตัวละครนี้เข้าสนามได้อะไรบ้าง ได้การ์ด ได้เลือด ได้คีแล้วก็มีแท้งไม่สนธาตุห้าวิ แล้วก็ลดคีศัตรูสามสิบ ตรงสองบรรทัดสุดท้ายนี่คือคอนเซปต์คือเอามา หยุด combo ศัตรูแหละ แต่ลบสามสิบก็น้อยไปนิดนึง แต่ว่าถ้าแท้งไม่สนธาตุก็ คือเป็นตัวเขียวอะเนาะ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรต้องกลัวสักเท่าไหร่อะนะ ตัวม่วงเก่งๆก็หายไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าโดนเหลืองคุมกันนะ เหลืองคุมไม่ให้เกิดนะครับสำหรับสีม่วงเนี่ยก็ตามนี้นะครับ ตัวสีเขียวเนี่ยก็ค่อนข้างจะเก่งอยู่แล้ว ออกมากี่ทีกี่ทีก็เล่นสบายพอสมควรนะครับ ก็เมื่อใช้การ์ดแดงการ์ดเหลืองโอเค ได้การ cover change ที่การ์ดแดงการ์ดเหลืองนะครับ ที่การใช้อันนี้คือ cover change ที่ผมชอบที่สุดในจุดนี้เนาะ ก็ห้าวิไปนะครับ หลังจากใช้แล้วก็มีบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เติมคีนะครับ แล้วก็ reset ทุกครั้งที่สวิชนะครับ เวลาที่โดนตีนะครับ โดนศัตรูตีหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ครั้งเดียวเท่านั้น แต่มัน reset ทุกครั้งที่เราสวิชใช่ไหมก็คือโดนตีปุ๊บเราบวกเลือดตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับฮิวเลือดตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ อ่าลด sub count เพื่อนสามแล้วก็ลดคีศัตรูสิบ ไม่พอเพิ่ม cost ศัตรูสิบห้าแล้วก็เพิ่ม sub count ให้ศัตรูสองวิด้วย ก็ ไม่ได้ถึงกับดีเวอร์นะทุกคนนะ แต่ก็การที่ได้ทุกครั้งหลังจากสวิชเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะป่วนอยู่นะครับ เพิ่ม art cost สิบห้า ก็น่าจะพอทำให้เกิด ปัญหาเล็กน้อยแหละนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับดี แต่ว่าจะดีตรงที่มันเพิ่ม sub count ศัตรูสองตอนที่เขาตีเราทีแรกก็คือเขาจะสลับตัวไม่ได้ประมาณนั้นแหละนะฮะ สองวิอืม ก็ ไม่ได้เวอร์อะไรนะครับ แต่ก็ถือว่ามันเพิ่มเข้ามาเพื่อเพิ่มความ ป่วนเล็กน้อยแหละนะครับ เรื่องของเวลาการสลับตัวหรืออะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะเวลาที่ตัวละครนี้อยู่บนสนามนะครับ แล้วศัตรูใช้การ์ดฟ้า ulti Rising Rush นะครับ จะมี cancel cancel buff อ่ะ cancel buff แน่ๆเนาะแล้วก็จะมีไม่สนสถานะ debuff แล้วก็เรื่องของสถานะผิดปกติ สิบห้า วิ รวมถึงล้างทั้งหมดที่มีอยู่ด้วยนะครับ ก็ เพื่อที่หลักๆก็คือจะทำให้เราไม่โดน debuff อะไรอยู่ เพื่อจะได้ไม่งั้นมันจะโดนแรงไงบางตัวแบบใช้การ์ดฟ้า ulti แล้วมันมันมาลดอะไรเราเงี้ย ก็ทำให้เรารับได้อย่าง ค่อนข้างแฟร์มากขึ้น แล้วก็มี cancel buff ก็ตรงนี้ก็คือแข็งแกร่งมากๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้มี endurance นะฮะ ก็ใคร ulti จะตายก็ cancel buff เขาไปเลย สาม ครั้งเต็มๆ อันนี้ก็แข็งแกร่งมากๆ แถมไม่พอลดซับเขาเพื่อนด้วย สิบ วิก็คือแปลว่าจะรับเองก็ได้ จะให้เพื่อนรับก็ได้ เพราะ cancel buff ให้แล้วนะครับ ก็ ถือว่า ไอเรื่องการที่มี endurance มี cancel buff เนี่ยก็ทำให้ตัวละครนั้นมันป่วนอยู่แล้วนะครับทุกคนให้นึกถึง God Goku อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ God Goku มาจินเบจิต้าพวกเนี้ย Ultimate โกฮังเงี้ยไอพวก cancel buff endurance ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้ทำใส่มาสักพักแล้วนะ แต่ก็กลับมาละกับฟรีเซอร์นะครับ ก็ สาม ครั้งเต็มๆ ก็ถือว่าเดือดมากๆนะครับ แล้วก็การ cover change การ์ดแดง change การ์ดฟ้านะครับ Unique Gauge เป็นแบบ Attack Type ก็คือรูปหมัดนั่นเองนะครับ ก็เติมทุกครั้งที่เราตีนะฮะ พอ Unique Gauge เต็มมีฮิวเลือด สิบเปอร์เซ็นต์เติมคีห้าสิบ ได้ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ cancel ไม่ได้แต่ว่าอยู่แค่ ยี่สิบ วิงั้นเหรอ Active Gauge บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ Active Gauge เก็บจากทางนี้ทางหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือ อ่าพอ Unique Gauge เต็มนะ ก็เข้าเข้าเกมมาเลยเนี่ย คือได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมลงสนามทีแรกได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็ ไม่ใช่ลงสนามดิก็คือได้ตั้งแต่แรกเลยติดตัวเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เพราะว่าเป็น starter ability เลยเนี่ยนะครับ ก็ คือพอเกจเต็มรอบแรกนะครับ ก็จะได้มาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะเติมด้วยวิธีนี้นะครับ หลักๆเนาะ แล้วก็เอ๊ะเหมือนจะมีตรงหนึ่งปะที่เมื่อกี้เราเห็นแวบๆอยู่ เดี๋ยวผมไล่ดูอีกทีแล้วกันเนาะโอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็พอเรื่องของได้ Unique Gauge สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีล้างพวกสถานะผิดปกติแล้วก็ debuff ทั้งหลายใช่ไหม อ่า มาถึงเรื่อง Death Beam ละอันนี้คือ mechanic สำคัญของตัวละครนี้เลยนะครับ Death Beam นี่จะเป็น เรียกว่า สำหรับ Beast Gohan เนี่ยมีอ่า Special Beam Cannon ใช่ไหมทุกคน สำหรับ Frieza จะเป็น Death Beam นะครับ ก็ตรงนี้คือ ผมจำได้เลยว่าตอนที่เรื่องของ Active Gauge มาผมนึกถึงเรื่องนี้พอดีเลย Death Beam ว่า คือไม่เซลก็ฟรีเซอร์ผมคิดว่ามันจะต้องมีเรื่องของ Active Gauge วนกลับมาแน่เลย ตอนแรกคิดว่าเซลจะได้ แต่เซลก็พลาดไปนะครับ มาเป็นฟรีเซอร์แทน Death Beam นะครับ ก็คือถ้าใช้ Death Beam นะครับ ตอนที่ Unique Gauge เต็มเนี่ย อันเนี้ยจะไม่สนธาตุนะครับ ก็คือจะเหมือนของเหมือนของอ่า บิสโกฮังเลยที่ไม่สนธาตุและทะลุ Endurance ด้วยนะครับ อันนี้คือแข็งแกร่งมากๆยังไง เพราะว่า จุดของตัวละครที่มันมี cancel buff ทั้งหลายเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆ มันจะ cancel buff แค่ตอนศัตรูใช้การ์ดฟ้า ulti Rising Rush หรืออะไรเงี้ยเหมือนตัวนี้ใช่ไหม แต่ว่าคอนเซปต์ของการใช้ Active Gauge เนี่ยมันไม่ได้นับรวมอยู่ในการใช้การ์ดฟ้าหรือ ulti อะไรพวกนั้นนะครับ มันเป็นเงื่อนไขพิเศษ มันเป็น skill พิเศษ ดังนั้นเนี่ยไม่มีใคร cancel Buff ได้ ดังนั้น Endurance เนี่ยทะลุหมดนะครับ ตัวที่มี Endurance ทั้งหลายโดน Death Beam คือตาย แถมไม่สนธาตุด้วยนะครับ จะมีตัวสีม่วงตัวไหนเป็นปัญหาอยู่จุดนี้ก็คงไม่มีหรอกมั้งเนาะแต่ไม่สนธาตุก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะแรงเท่า Special Beam ไหม แต่ผมคิดว่าคงไม่ถึงนะครับ แล้วก็ไม่พอมีจั่วการ์ดด้วย หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่า Death Beam มันจะแรงได้แค่ไหนนะทุกคนนะ แต่นั่นก็คือคอนเซปต์ แล้วสิ่งหนึ่งอะที่ Death Beam พิเศษกว่าเรื่อง Special Beam Cannon คือ Special Beam Cannon เนี่ยยิงปุ๊บจบ combo นะทุกคน combo ตกเลย แต่ว่า Death Beam เนี่ยพิเศษตรงที่พอใช้ Death Beam โดนศัตรูยิงปิ้วแล้วใช่ไหมเรา combo ต่อได้ เราใช้การ์ดตีต่อได้ อันนี้ <laughs> ก็มันก็จะกลบเรื่องที่ว่าโอเคมันอาจจะไม่แรงเท่า Special Beam แต่มันสามารถ combo ต่อได้ประมาณนั้นนะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีการจั่วการ์ดเข้ามาเนี่ยก็คือคอนเซปต์คือตรงนั้นนะครับ โหดนะ แต่ต้องรอดู damage นะครับ โอเค ไปพูดถึง Active Gauge กันเลยนะครับ ก็ Active Gauge เนี่ยจะพิเศษกว่า Special Beam Cannon ตรงที่ Special Beam Cannon คือเต็ม gauge เต็มเท่านั้น Active Gauge เต็มถึงจะกดใช้ แต่ว่าของ Frieza เนี่ยจะกินแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Active Gauge เพื่อยิง Death Beam ทีหนึ่งนะครับ ก็คอนเซปต์หลักๆของ Active Gauge มันก็จะเหมือนของ Beast Gohan แหละนะครับ คือเรากดใช้แล้วศัตรูไม่มีเวลาให้ Cover Change นะครับ คือนั่นแหละตามนั้นโดน ถ้ายัง combo อยู่ก็คือโดนแน่ๆนะครับ ก็ถือว่าเดือดมากๆแหละ การที่มาเป็น Active Skill เนาะไอ้ Active Gauge ใช่ไหมก็ป่วนป่วนสุดๆเลยแหละ แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้เวอร์ชันนี้มันหลบได้หรือเปล่านะทุกคนนะ เพราะเขาไม่ได้เขียนตรงไหนว่ามันหลบไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนของ Beast ที่คือมันจะกระโดดหลบไม่ได้ ถ้าถ้าไอ้นี่ก็คือโดนเลยใช่ไหมนะครับ ถ้าอยู่ในสนามแล้วไม่สลับตัวออก ให้คนอื่นมารับแทน คือมันได้แค่ว่าให้สลับคนสลับคนอื่นมารับแทนเฉยๆ ถ้า drop combo ประมาณนั้น แต่หลบไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้เขียนว่าหลบไม่ได้ เรื่องของความสามารถก็คืออย่างที่ผมบอกไปคือมัน combo ต่อได้ อันนั้นก็คือคอนเซปต์นะครับ แล้วก็ใช้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเรากด Tab Activate Death Beam ก็จุดนี้คือเราจะได้กัน Cover Change ห้า วิด้วย อ๋อ เพราะเราจะต้องตีต่อไงใช่ไหมเออ ถ้าเราต้องตีต่อมันก็ได้กัน Cover Change มาต่อก็คือเด็ดอยู่นะครับ แล้วถ้าโดนทำ damage มันเขียนว่า deal damage to enemy pierce คือ deal damage ไม่ได้มีเขียนว่าระดับแรงแค่ไหนนะทุกคน อาจจะแปลว่าไม่แรงก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องรอดู แต่คิดคิดว่าคงจะไม่แรงแล้วแหละนะครับ แล้วก็จะทำให้ศัตรูติดเลือดไหลแน่นอนนะครับ แล้วจะเห็นได้ว่าคือ combo ต่อได้ Strike Blast Special Special Move Art เขียวฟ้า ulti ได้หมดนะครับ โดยเกจนี้มันชาร์จเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ค่อยๆชาร์จไปเรื่อยๆเรื่อยๆของมันปกติอยู่แล้วนะครับ โดยใช้ Death Beam ทีหนึ่งใช้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับฟรีเซอร์เนาะ คือคอนเซปต์ของตัวละครหลักๆ น่าจะเป็นเรื่องการใช้ Death Beam ของเขาเนี่ยแหละ คือแน่นอนว่ามันคงไม่แรงแบบบิสโกฮังแน่ๆอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องสืบนะครับ เพราะดูจากลักษณะการ keyword ที่เขาเขียน คำว่า damage เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดเรื่องของ Beast Gohan เทียบเลยดีกว่านะครับเพราะเทียบกันตรงๆอ่ะน่าจะแฟร์สุดนะครับถ้าเทียบกับเออตัวละครที่มี Active Gauge ด้วยกันแล้วเนี่ย จะเห็นว่า Beast Gohan นี่คือยังเป็นรูปแบบเก่านะครับคำอธิบายยาวเหยียดมากๆนะฮะ เราผ่านจุดนั้นกันมาแล้วนะทุกคนอย่าวนกลับไปเลยนะครับอย่าให้มันยาวอย่างนี้เลยอ่ะตรงนี้นะครับ Special Beam Cannon เขาบอกว่าการโจมตีนี้ไม่สามารถหลบได้ด้วย Vanishing Gate Vanishing Step นะครับ และไม่สามารถ Cover Change ได้ คือ คิดว่าของ Frieza เนี่ยไม่ได้เขียนอย่างนั้นนะครับ ของ Frieza เนี่ยไม่ได้เขียนว่าไม่สามารถ cover change ได้ แค่ว่ามันได้การ cover change มา คือสรุปแล้วอาจจะแปลว่าไม่ได้ถึงขั้นของ Beast หรือเปล่า นะครับ เพราะ Beast เนี่ย คือกระโดดหลบก็คือหลบไม่ได้ใช่ไหม cover change ถ้า combo อยู่ก็คือ cover change ไม่ได้นะครับ ส่วนของ Frieza เนี่ยไม่ได้เขียนไว้อย่างนั้นจริงๆนะครับ ดังนั้นก็คือไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะครับ แต่ดูจากคำเรื่องของ damage เนี่ย จะเห็นว่า Beast เนี่ยเขียนว่า Supreme Pierce Damage นะครับ Supreme เนี่ยมันเป็นตัวคูณแหละนะครับ ก็แปลว่าแรงแรงแรงขึ้นมาแหละนะครับ ถ้าเทียบกับ Frieza ก็คือบอกว่า deal damage เฉยๆ คือทำ damage เฉยๆ ไม่ได้มี ขั้นเหนือกว่า damage อะไรนะครับ ก็ไม่ได้มี adjective อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็ เรียกได้ว่าคงเบากว่าเห็นเห็น แค่ว่ามันสามารถ combo ได้นะครับ ก็ตัวละครนี้โดยรวมคือ ผมว่ามันให้อารมณ์แบบว่าเราต้องรอดูเรื่องของ damage เต็มๆ แล้วเรื่องของความสามารถของ Active Gauge เนี่ยว่ามันจะแตกต่างจาก Beast แค่ไหน แต่เท่าจากเท่าจากที่ผมวิเคราะห์เนี่ยก็คือถ้าเทียบกัน keyword ตรงๆ กับคำอธิบายของเขาเนี่ยคือประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เวอร์แบบของ Beast Gohan ที่กระโดดหลบไม่ได้หรือ cover change ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยนะครับ อันนี้อาจจะแค่ยิงเฉยๆศัตรูอาจจะสลับตัวได้มารับสลับตัวมารับได้ หรืออาจจะ กระโดดหลบได้อะไรเงี้ย น่าจะเหมาะเอาไว้ใช้กลาง combo มากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ต้องรอดูต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่โดยรวมคือเป็นตัวละครสายป่วนนะเออน่าจะป่วนๆแหละนะครับ แล้วก็ มี endurance แบบ cancel buff นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของเรียกได้ว่าน่าจะเอามาแบบ debuff ติด debuff ศัตรูเยอะแยะไปหมดนะครับ มีทั้งติดเลือดไหลติดอะไรนะฮะ แล้วก็ Death Beam ที่น่าจะป่วนได้พอสมควรว่ามันใช้ได้เรื่อยๆเนาะทุกคนคอนเซปต์ของมันก็คือ unique gauge แบบหมัดอะนะ มันก็คงเต็มบ่อยอะนะครับ แล้วก็ใช้แค่ เต็มก็เกือบใช้ได้อีกรอบแล้วอะสามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วก็มันก็ผ่านเวลาไปกว่าเกจจะเต็มรอบหนึ่งก็คงยิงได้อีกรอบพอดี ก็คือคงยิงได้เรื่อยๆ เหมือนเป็นไม้ตายก้นหีบอารมณ์ประมาณนั้น แต่ก็ไม่ได้ก้นหีบขนาดนั้น เพราะใช้ได้บ่อย ใช่ไหม ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่มีอุปกรณ์เอาไว้โจมตีเยอะกว่าตัวปกติเยอะมากกว่านิดนึงแหละ เพราะว่า ถ้าเทียบกับตัวอื่นก็มีแค่การ์ดฟ้า ulti อันนี้ก็มีเรื่องของ Active Gauge ให้ใช้ด้วยตลอดก็คงจะเอาไว้ทำ damage เสริมเพิ่มเติมได้อย่างดีเลยนะครับ โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าคือแน่นอนอ่ะมาสรุปกันนะครับ ก็เป็นตัวที่คอนเซปต์หลักๆก็ Active Gauge ที่น่าจะต้องทดสอบกันอีกหน่อยว่าดีแค่ไหนนะครับ Active Gauge ในเวอร์ชั่นของ Frieza เองเนี่ยนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่า คือ combo นั่นแหละ combo โหดก็เพราะว่ามันเวลา Unique Gauge มันเต็มมันสามารถยิง Death Beam ต่อแล้ว combo ต่อได้ด้วย นะฮะแล้วก็ ข้อดีที่สุดก็คือแน่นอน Death Beam เนี่ยมันทะลุ Endurance แบบพิเศษใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่ใช่การใช้การ์ดฟ้า ulti หรือ Rising Rush นะครับ มันก็จะทะลุ Endurance แน่นอนอารมณ์เหมือนเซลล์อะ แค่ทะลุแบบไม่สนอะไรนะครับ แต่อันนี้ก็แค่กับ Death Beam เท่านั้นตอนที่เกจเต็มนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามันถึกก็แน่นอน เพราะว่ามันมีเรื่องของ Endurance แบบ Cancel Buff อันนี้ก็ยังไงก็ถึกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีฮิวเลือดมีอะไรนะครับ ก็ ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าจะเป็นตัวถึก แล้วก็ตัวป่วนตัว combo มันอยู่นะนะครับคอนเซปต์ออกแบบมาค่อนข้างดี โดยรวมผมรู้สึกว่าผมชอบฝั่งฟรีเซอร์เรื่องของการดีไซน์มากกว่านะครับ แต่เรื่องความเวอร์ความโกงเนี่ย อันนี้ต้องยอมรับผมรู้สึกว่าโกคูน่าจะเวอร์กว่า พอได้ mechanic เรื่องของอ่า เค โอ การ์ดมาเนี่ย มันสุดสุดเกินอะทุกคนมันเป็นตัวละครที่รู้สึกว่ามันจะน่าจะอยู่ใน meta ไปอีกยาวนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเทียบกันตรงๆเนาะ คือบอกเลยว่า Final Form Frieza Full Power เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ น่าสนุกแล้วก็ต้องเป็นตัวที่ดีแน่ๆนะครับ โดยไม่ต้องสืบอยู่แล้วนะครับ ก็คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะใครที่ดูชอบอย่าลืมกดไลค์และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ